อย่างที่ลูกน้ำเกริ่นไปค่ะ ใครที่มีแผนจะซื้อที่ดินซื้อบ้านย้ายบ้านใหม่ หรือแม้กระทั่งบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับอาจารย์ธนวัฒน์ ธันยภัทร์ชัยกุล เจ้าของฉายาฮวงจุ้ยพิชัยสงครามอยู่กับเราแล้วนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
โอ้โหวันนี้มากางตำราเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะขึ้นบ้านใหม่แล้วให้เฮงเฮงเฮงรับตรุษจีน
ใช่
อืม
เขาบอกว่าการขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจำเป็นมากใช่ไหมคะอาจารย์คะ
จำเป็นครับ บางคนนี่เอาแต่สบาย เอาแต่ง่ายๆ
ค่ะ
นะครับ จริงๆมันมีพิธีนิดหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องมีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อืม
นะคนไทยนี่ลืมประเพณีเก่าๆหมดเลย
อืม
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยสยามเมืองยิ้มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้แต่ก่อนนี่เจริญที่สุด
ค่ะ
นะในสมัย เสด็จพ่อร.5 นะครับ
ค่ะ
ในแถบนี้เทียบกันไม่ติด
ใช่
แต่ดูสมัยนี้เป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาสบายเข้าว่าขาดพิธีรีตองที่จะยึด
ครับ
ค่ะ
เหนี่ยวจิตใจวันนี้เราก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้กัน
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าจะช่วยปรับฮวงจุ้ยได้ยังไ
ครับ
นั่นน่ะสิ
ง
เดี๋ยวมาชมครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะได้
ค่ะ
อืม
เห็นภาพ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วทางนี้ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นบ้านใหม่ล่ะคะได้ไหมคะ
ครับ ก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันเป็นลักษณะที่เป็นเก่าหรือว่าเป็นสามีภรรยาที่
นี่
อยู่กินกันมานานตอนนี้กำลังจะสร้างบ้านใหม่นะครับอยู่กันมา10-20
ค่ะ
ปีไปดูที่นะฮะลองสังเกตให้ดีนะฮะ พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่โล่ง
นี่คือที่เลยใช่ไหมคะไป
ค่ะ
ใช่
ดูที่
ที่ดินเปล่าเลย
คือใครก็ตามที่ซื้อที่ไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามมีตราครุฑบั๊มเนี่ยจะมีอาถรรพ์ประเภทหนึ่งเหมือนกันปล่อยที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทันที
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่โล่งๆอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ซื้อที่เอาไว้แล้วทำลวดหนามขึง
ล้อมไว้
ดีไหมคะ
โอ้นานครับ มันแปลกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติปลูกบ้านหลังหนึ่งหรือมีโรงงานหรือร้านอาหารจะขยายเพิ่มเนี่ยแล้วทำรั้วซะก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะไม่ได้ทำสักที
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
ก็
ยังไงก็ไม่ได้ทำ
ค่ะ
ลองสังเกตโรงงานให้ดีนะครับพอขึ้นโรงงานปุ๊บเอารั้วกั้นเลย
ค่ะ ให้รีบทำ
อืม
เดี๋ยวจะขยายลายสองไม่มีได้ขึ้น
ค่ะ
อาจารย์คะแปลว่าถ้าเผื่ออยากจะให้ฮวงจุ้ยดีเนี่ยให้เริ่มตั้งแต่ดูจากที่
ถูกต้องครับ
ดูจากที่ก่อน
ที่เนี่ยต้องทราบที่ตั้งทำเลก่อน
ต้องเป็นยังไงคะ
ค่ะ
จะทำร้านอาหารก็ต้องดูนิดหนึ่งว่าบริเวณนั้นมีคนพลุกพล่านหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่ที่สำคัญที่สุดตรงเนี้ย หาครั้งหนึ่งที่ฮือฮามาครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ค่ะคือ อืม
นะครับที่ตรงเนี้ยไปปลูก สร้างโดยพื้นที่เก่าเป็นโรงฆ่าสัตว์
อ๋อ
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ฆ่ากันทั้งตระกูลครับ
โอ้ย
ค่ะ
ว้าย
มีแต่เรื่อง
ต้องสืบก่อน
นะฮะ
อืม
อ่า
ค่ะแล้วถ้าเผื่อเกิดไม่ทันแล้วไปซื้อโครง
มันจะเป็นเรื่องจริง
อ๋อ
การบ้านจัดสรรมีมาแล้วแบบนี้
เป็นออฟฟิศเป็นร้านค้าเป็นบ้านก็ตามต้องดูตำแหน่งที่ตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ของระดับ ผู้จัดการ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับระดับหัวหน้าแผนก
อืม
นะครับสองก็คือหนึ่งตำแหน่งที่นอนของเจ้าของบ้านจะนอนชั้นไหนถ้าเป็นอาคารพาณิชย์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไล่กันไปชั้นสองนี่เป็นธาตุไฟนะคนธาตุอื่นไปนอนก็จะมีปัญหา
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าซื้อบ้านจัดสรรซื้อคอนโดแล้วจะ
อืม
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ผิดฮวงจุ้ยเรา
ใช่
ค่ะ
อืม
ปรับได้ทีนี้อยากให้ดูยกตัวอย่างเลยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าอย่างเช่นไปซื้อบ้านจัดสรรแล้วเป็นแบบเป็นซอกเป็นซอยอกแตกอย่างเงี้ยจะทำยังไง
ครับ
ทางสาม
นะ
ครับ
แพร่งอืม
คะขอดูภาพด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนที่เราเคยได้ยินมาเริ่มที่อันนี้
อ๋อนี่ต้อง
ครับ
เลยค่ะ
มีเรื่องนี้ก่อน
อันนี้คือพิธีขึ้น
ก่
อืม
อนจะเข้าบ้านนะครับอย่าง
บ้านใหม่
ค่ะ
น้อยๆเนี่ยเราต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
ค่ะ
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 ดูฤกษ์ดูยามนะครับดูฤกษ์ยังไงปีนี้ลองสังเกตให้ดีนะครับ
อืม
จะพูดไปใครที่เกิดวันไหนวันไหนนะฮะแล้วดูฤกษ์เป็นสำคัญบางคนเอาสบายๆนะวันอาทิตย์เนี่ยมุ่งทรัพย์สินเงินทองกิจการเก็บตัวห่วงกิจการร้อนที่อยู่มีเกณฑ์ได้โยกย้ายงานนี่คือ
ค่ะ โอ้
โอ้
วันอาทิตย์ย้ายวันอาทิตย์ไม่ค่อยดีวันจันทร์ตกมรณะไปที่ไหนมีแต่เรื่องเฉียดตาย
ค่ะ โอ้
นะครับปัจจุบันทันด่วนแล้วคิดแล้วทำไม่ได้
ค่ะ
ได้ดีแค่คำพูดนี่คือคุณวันจันทร์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
วันจันทร์ก็ไม่ควรที่จะย้าย
อืม
คนวันอังคารตกอธิบดีวันนี้ดีครับ
ค่ะ
ร้อนก็จริงบริวารไม่ค่อยดีนะครับก็จัดได้ว่าวันอังคารดีแต่ต้องดูฤกษ์ว่าเกิดวันไหนเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับคนวันพุธนะฮะหรือว่าย้ายวันพุธตกราชานั่งแท่นสบาย
โอ้โห
อืม
นะครับแต่ไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือคนวันนี้นี่เสียเพราะเพื่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นบริวารไม่ค่อยเชื่อฟังมีคนนินทา
อ๋อ ค่ะ
นะวันพุธก็ใช้ได้นะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับพฤหัสตกธงชัยนะครับห้ามท้าเด็ดขาดคนวันพฤหัสอย่าไปท้าอย่าไปแช่งใครเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับปีนี้ก็ลงดีลงธงชัยศุกร์รายได้ไม่พอจ่ายใจใหญ่นะครับวันเสาร์ตกอรินั่งคุยกันอยู่ๆเผลอๆทะเลาะกันเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่านะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสดีครับปีนี้
อืม
ค่ะคือ
ค่ะ
3 วัน
นะครับ
ย้ายบ้านก็ย้ายวันนี้เลย
อังคารพุธพฤหัส
ครับ
อืม
เวลาจะย้ายเข้าต้องดูนิดหนึ่งเจ้าที่เนี่ยอยู่ในที่อิสลามหรือเปล่าต้องให้เกียรติสถานที่นะครับไม่ควรจะไหว้หมู
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าเอาง่ายๆถ้าจะย้ายแบบง่ายๆนะครับผลไม้5อย่างธูป 5ดอก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับน้ำชา5ถ้วยน้ำ5แก้ว
อ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกระดาษไหว้เจ้ารองพื้นนิดนึงนะครับ
า ค่ะ
ค่ะ
หลังจากไหว้ปักธูปเสร็จดึงกระดาษเงินกระดาษทองมาเผากลางแจ้ง
ค่ะ
อืม
นะครับได้เลิกถ้าเป็นกิจการเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จุดประทัดด้านหน้า
อืม
อืม
ทีนี้
นะครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์บอกว่ามีวิธีวิเคราะห์ปรับแก้โดยที่ไม่ต้องรื้อถอนทุบแล้วก็ย้าย
อืม
ครับ
อันนี้ทำยังไงคะอาจารย์
ค่ะ
คือขั้นแรกในเวลาอาจารย์เข้าไปบ้านใครก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีพิธีการไหว้ครูมี
อืม
ค่ะ
ส้ม9ลูกพวงมาลัย1พวงมีธูปมีเทียนธูปกับเทียนเนี่ยที่เหลือเนี่ยอาจารย์จะไปบริจาคตามวัด
ค่ะ อืมค่ะ
อ่
นะครับแล้วก็
อืม
า
มีซองแดงรับเวลารับสินแสเพื่อความเฮง
อ๋อ นี่คือเวลาเข้าไปแล้วมาถึงทำเลที่ตั้งค่ะอาจารย์
ครับ ทำเลที่ตั้งจะเห็นได้ทำเลแรกนะฮะนี่
ค่ะ
นะฮะบ้านอกแตก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์
ระบบการเงินเข้าเข้าออกออก
อ๋อ
นะครับมีเงินก็จ่ายหมดแต่ว่าคนไทยนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะจะซื้อบ้านจัดสรร
ค่ะ
อันนี้คือโครงการหมู่บ้าน
โครงการหมู่บ้านแต่มีวิธีการปรับแก้นะครับคือวิธีที่เนี่ยรถมันจะวิ่งไวนะระวังเด็กนิดนึงนะเพราะฉะนั้นมีวิธีแก้นี่ก็คือการที่ทำลูกระนาดด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทำลูกระนาดทุกบ้านทุกบ้านก็ไม่ไหวรถเข้าออกก็แย่
ค่ะ
<laughs> กระเด้งพอดีค่ะ
ลักษณะของอกแตกคือเป็นสามแยกอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็เข้าไป
นะครับ จะเป็นลักษณะผ่าหมู่บ้านทาง
ผ่าเข้าไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ตรงเข้าไปเลย
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
ทีนี้เนี่ยเวลาวัดน้ำมันก็ต้องดูองศา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับบางคนไปตั้งเนี่ยโดยผิดๆแล้วก็มีปัญหานิดนึงนะครับเอาหลักธรรมชาติเข้ามาใช้ปรับแก้ง่ายๆนะฮะ
อืม
ทีนี้ ทางสามแพร่งนี่ยอดฮิต
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือทางตรงแทงเข้ามาในบ้านเลยเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างร้ายแรงปัจจุบันทันด่วนพ่อบ้านมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
นะฮะปรับแก้บางคนนี่ถือว่า หลายๆบ้านเนี่ยเอาสิงคาบดาบมาวางโดยที่ไม่ตรงทางสามแพร่งแนะนำนะอย่าทำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันจะไปทำร้ายคนอื่นเขา
เพราะ อ๋
อ๋อ
อ
นะฮะเวลาทำ แต่เนี้ยสมควรที่จะทำสิงคาบดาบ
ค่ะ
นะครับสิงสองตัวเห็นไหมตัวผู้ตัวเมียวางนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะวิธีก็คือต้องใช้ยามขาน
ค่ะ
อืม
ตี 3:30 จนถึงตี
ค่ะ
5นะครับหมู3ชั้น3ชิ้นกระดาษเงินกระดาษทองไข่21ฟอง
อืม
นะได้เวลาก็เอากระดาษเงินกระดาษทองป้ายปากสิง
อืม
ค่ะ
อืม
นะข้างละ3ครั้งหมูเช็ดปากไปวาง
โอ้โห
มีวิธี
ทางสามแพร่งต้องมีวิธีครับ
ต้องมี อุ้ย
ค่ะ
กุ๊กโดนเพื่อนบ้านค่ะเอากระจกเงาติดหน้าบ้านประชันหน้าบ้านกุ๊กเลยแบบนี้
ค่ะ
แก้ยังไงคะอาจารย์
นี่ โดนถือว่าโดนด้วยไหมคะ
บางทีก็ไม่ทำร้าย ก็โดนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีวิธีการแก้เมื่อกี้ที่พูดถึงสิงห์เนี่ยเวลาปลุกเสกหรือเวลาทำพิธีเนี่ยห้ามคนปีวอกอยู่ในบ้านเด็ดขาด
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
อืม
บางทีไปซื้อมาจากร้านเอาสิงห์คาบดาบวาง ติดหน้าบ้านเลยหัวนี่ไม่หายให้แกะออกเลยนะฮะ
ค่ะเพราะอะไรคะอาจารย์
พวกนี้จะมีอาถรรพ์มาก
อ๋อ
จะมีอาถรรพ์นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับต่อไปบ้านว้าแหว่งนะฮะจะเห็นได้จากหลังคาที่ว้าแหว่ง
ค่ะ
นะครับแหว่งทิศไหนมีปัญหาทิศนั้น
ค่ะ
ตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยมุมพ่อบ้าน
อืม
ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมุมแม่บ้านถ้าตกเฉียง
ค่ะ
นี่นะคะ
เหนือแหว่งอย่างเงี้ยระวัง
ค่ะ
ระบบสมองระบบประสาท
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พวกบ้านแบบทรง modern ชอบทำแบบนี้
พ่อบ้านจะจำอะไรไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไปมีกิ๊กนอกบ้านแทน
ค่ะ
เป็นไม่ใช่
จำทางกลับบ้านไม่ได้
ครับอันนี้ก็วิธีแก้คือใช้กระถางต้นไม้ไปวางนะครับไปวาง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เต็ม
ทำให้เต็มคือแก้โดยไม่ต้องรื้อต้องทุบ
ค่ะ
อ๋
ทรงบ้านแบบ
นะครับ
อ
นี้อาจารย์ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็แก้ไป
ค่ะ ค่ะอืม
วัดทางน้ำให้ลงองศาที่ดี
ค่ะ
วัดทาง
ค่ะ
นะครับ
น้ำคืออะไรคะอาจารย์
วัดทางน้ำก็คือต้องไปยืนอยู่กลางบ้านแล้ววัดองศาน้ำ
ค่ะ
นะครับว่าจะใช้น้ำ วางจุดไหนของบ้าน
ตั้งจุดน้ำ
อ๋
อย่างเช่นวาง
อ๋อ
อ
น้ำพุช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่คนที่ไม่ค่อยเฮงจนทุกวันนี้หนึ่งก็คือมันทำงานแบบเร่งรีบมากจนเกินไป
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ภาพสุดท้ายก็จะเป็นเห็นไหมฮะบ้านต่ำกว่าถนน
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
น้ำท่วมค่ะ
โอ้นี่โดนบีบกดงานนี่ไม่มีก้าวหน้าครับ
ค่ะ
อืม
นะทำยังไงมันหดหู่อ่ะ
อ๋อ
วิธีแก้นะครับง่ายๆจะบอกเบื้องต้นเลยนะครับใช้สปอตไลท์เนี่ยติดที่พื้นแล้วส่องไปที่ปลาย
ค่ะ
ยอดบ้านหน้าจั่ว
จั่วบ้าน
เวลามองไกลๆจะเห็นจั่วบ้านเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือวิธีการปรับแก้ง่ายๆนะครับมันมีวิธีอื่นที่ค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เอาเบื้องต้นก่อนให้ท่านไปแก้เอา
ค่ะ
อืมค่ะ
โอ้
นะครับ
อืม
แต่ว่าบ้านสมัยนี้เนี่ยชอบทำถนน ขึ้นมาทับบ้านก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับนี่
อุ๊ยอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอยู่ตรงข้ามวัด
มีอีก
วัด
บ้านตรงข้ามวัดจะมีปัญหาในเรื่องของชู้สาวโรคภัยไข้เจ็บแบบแปลกๆพวกมะเร็งพวกเต้านมพวกอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต่างๆวิธีแก้นะครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามทาสีแดงบริเวณกำแพงแต่ถ้าไม่มีกำแพงเนี่ยพยายามทาสีแดง บริเวณที่ปะทะ แล้วติด จะเป็นคล้ายๆกับ
แปดเหลี่ยมอย่างนั้นได้ไหมคะ
ท้าวเวสสุวรรณหน้าบ้านนะครับเพื่อกัน
ค่ะอืม
อ๋อ
พลังงานรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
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 นะครับทีนี้มาดูทางสี่แยกเหมือนกันก็จะ
สี่แยก
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมันคล้ายๆกับอะไรไหมฮะเครื่องหมายโรงพยาบาล
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ครับตรงนี้
บ้านอยู่ตรงสี่แยก
ค่ะ
เสียสละนิดหนึ่งตั้งกระจกนูนบานใหญ่ๆส่องเพื่อให้รถมันวิ่งเข้าวิ่งออกได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นการดันพลังงาน
อ๋อ
เป็นการเอื้อเฟื้อ
อันนี้
ช่วย
ด้วยนะ
หนักที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นออฟฟิศเป็น
สังคมด้วยค่ะ อืม
ค่ะ
ในเรื่องของร้านอาหารนี่ถ้ามีลักษณะนี่เขาเรียกช่องลมพิฆาต
ค่ะ
ค้าขายยังไงก็ไม่เจริญ
โอ้โห
ลักษณะนี่คือเป็นช่องลมแบบนี้ตึก
ลมมันจะวิ่งเป็นลูปไงฮะเป็นสุญญากาศวิ่งเข้ามาปะทะนะถ้าท่านนอนอยู่ตำแหน่งนี้บอกได้เลยว่ายังไงก็รักษาไม่หาย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ผมเคย ไปดูบ้านคุณฟอนต์พูดได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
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 นะครับแล้วอยู่ตรงข้ามกับวัดแล้วมีทางอย่างเงี้ยโอ้โหปรับแก้หน้าดู
โอ้โหหนักเลย
โอ้
แล้วมันพาดมาบริเวณช่องคอนะมีปัญหาเรื่องคอ
ค่ะ
นะครับเนี่ย
แล้วอย่างที่มีป้ายโฆษณา
ที่เห็นในเมืองมากที่สุดเลยคือป้ายโฆษณาอยู่บนตึก
นี่แหละสำคัญนะครับเนี่ย
ค่ะ
วิธีแก้นะอย่างน้อยๆใช้กระจกนูนดันเข้าไปก่อน
อืม
นะครับวิธีการปรับง่ายๆนะฮะแล้วก็ใช้โมบายแขวนให้เกิดเสียง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหสารพัดเลยนะคะ
ทุกอย่างอืม
เยอะแยะเลยนะ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราอาจจะละเลยไปว่าจริงๆแล้วทิศทางลมต่างๆคัดองคัดเอาพวกนี้มันไปบังมันทำให้เกิดผลเสียต่อคนในบ้านเนี่ยเราก็
ครับ
ค่ะ
ต้องมานั่งเช็คกัน
เที่ยวหน้าใช้ภาพจริงมองได้เห็นชัดเจน
นี้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็คงจะได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆกันไปพอสมควรนะคะใครที่รู้สึกว่าตรงไหนมันขาดไปก็ไปเสริมเพื่อความสบายใจแล้วก็จะได้มีเรี่ยวมีแรงในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ทิ้งท้าย
ค่ะ
ค่ะทิ้งท้าย
คือศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ว่าไปด้วยลมกับน้ำ
ค่ะ
ศาสตร์พิชัยสงครามเนี่ยก็คือศาสตร์ที่ว่าไปด้วยพื้นที่ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับจะมีคำจำกัดความนิดหนึ่งเพื่อสรุปง่ายๆก็คือรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอันนี้ใช้ได้รู้อะไรรู้พฤติกรรมของธรรมชาติลมและน้ำมันมาทางไหนไปทางไหนถูกตึกบางควรจะวางน้ำตรงไหนให้มันเกิด
ค่ะ ค่ะ
ออกซิเจน
ค่ะ
นะครับรู้พฤติกรรมของมนุษย์แน่นอนครับถ้าท่านรู้พฤติกรรมของธรรมชาติขั้นจะเข้าไปปรับในบ้านโดยไม่รู้พฤติกรรมของคนว่าคนวันนั้นชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
อืม
ปรับไม่ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วย
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ
ครับ
นะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์
และเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะถึงเวลาที่สาวๆจะได้ไปบินแล้วค่ะกับ Time to Fly นะคะไปติดตามกันในช่วงหน้ากับบุษบาบานเช้าค่ะ
ชุดเครื่องครัวคราฟตันจากแคตตาล็อก Friday มีทั้งชุดมีดสแตนเลส ชุดหม้อ